ขอให้สายบุญทิพย์วิมานสวรรค์นะคะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ลูกดวงทุกท่านค่ะ พร้อมด้วยครอบครัวของกัลยาณมิตรสายบุญทุกท่านนะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมน้องนายได้นะคะ น้องนายพามามูค่ะณวัดสังนะคะ วัดสังทองวนารามค่ะอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ ขอพรต่อหน้าองค์พระศรีอริยเมตไตรนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลมหามงคลค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมน้องนายได้นะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยกายวาจาใจ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอขมากรรมต่อคุณพระศรีพระรัตนตรัย พ่อแม่ครูบาอาจารย์แห่งโลกทิพย์ พระศรีอริยเมตไตร พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ทิศและมากทิศ และองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ องค์เทพพระพิฆเนศ แม่รัศมีแม่อุมาเทวี และองค์พ่อพระศิวะ และรุกขเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาในอาณาเขตวัดสังทองวนาราม โปรดจงเป็นทิพยานรับรู้รับทราบ รวมทั้งพระแม่นางธรณี ปู่กะลาตากะลี ย่าสังกะสี สิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็น เจ้าที่เก่าเจ้าที่ใหม่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่เฝ้าปกปักรักษาในอาณาเขตวัดวารามณสถานที่แห่งนี้ โปรดจงเป็นสักขีพยานเป็นทิพยานรับรู้รับทราบด้วยเถิดเจ้าค่ะ พุทธังเปิดธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอให้พระศรีอริยเมตไตรจงประทานพร ประทานชัยมงคล พรความสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า เติมแสงสว่างให้แก่ลูกแก่หลาน พร้อมด้วยกัลยาณมิตร สายบุญที่วิมานสวรรค์ทุกท่านด้วยเถิดเจ้าค่ะ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้เจริญรุ่งเรืองทุกๆด้าน ให้พบสติ ให้พบทางสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ให้มีสติมีปัญญา มีความจดความจำ ความอ่านเป็นเลิศในหัวสมองของข้าพเจ้ากัลยาณมิตรสายบุญทุกท่าน ให้หัวสมองโปร่งโล่ง เฉลียวฉลาดว่องไวด้วยเถิดเจ้าค่ะ ให้เคราะห์เข็ญเวรร้ายสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์เสนียดจัญไร คุณคนคุณไสยคุณของของต่ำมนต์ดำไสยเวทไสยศาสตร์ ลมเพลมพัด ดวงเจ็บไข้ได้ป่วย ดวงตกปีชง อาการปวดท้อง อาการปวดหัว อาการเป็นโรคร้ายทั้งหลายโรคร้อยแปดทั้งหลาย โรคมะเร็ง เบาหวานความดัน ไมเกรนปวดหัว หรือโรคปวดท้องประจำเดือน หรือโรคร้ายไข้ภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ที่จะมาก้ำกายและเบียดเบียนในปัจจุบันและในอนาคต จงตัดขาด จงตัดขาด จงตัดขาดสัญญากรรมบ่วงกรรม และหนี้กรรมที่ผูกพันธนาการไว้หลายภพหลายชาติจงให้เป็นอิสระแก่ข้าพเจ้า ทุกครอบครัวลูกดวงกัลยาณมิตรสายบุญทิพย์วิมานสวรรค์ทุกท่านด้วยเถิดเจ้าค่ะ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้เจริญรุ่งเรืองในเรื่องโชคลาภรอยทุกๆด้าน ธุรกิจการค้าการขายรุ่งเรือง ผู้คนไหลมาเทมา เป็นเหมือนเรือสำเภาพัดเอาบารมีหมุนเวียนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ขอเป็นการตัดเวรตัดกรรม ตัดเคราะห์ตัดโศก เมื่อกัลยาณมิตรสายบุญทิพย์วิมานสวรรค์ทุกท่านทั้งชายและหญิงทุกครอบครัว ทุกช่วงอายุขัยได้อนุโมทนาบุญผ่านคลิปวิดีโอของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสำเร็จ เสริมอำนาจวาสนาบารมี ณ เมตตา ณ เอ็นดู ขอพระศรีอริยเมตไตรจงประสิทธิประทานพรชัยมงคล พรความเมตตาความเจริญให้แก่ลูกแก่หลานสาดส่องมายังกายสังขารดวงจิตของทุกคนทุกท่านด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขอให้บุญปกปักรักษาบุญคุ้มครอง บุญเปิดทิศเปิดทางให้สว่างไสวอย่าได้มีสิ่งใดมาแผ่วพาน ทั้งเจ้ากรรมนายเวร ทั้งศัตรูหมู่มาร ทั้งเคราะห์ร้ายอุบัติเหตุเพศภัยดวงตายโหงโรคหา ภัยวิบัติทั้งหลายมาลายสิ้นไป ขอให้วีรบุรุษไทยในสยามเมืองไทยประเทศ จงแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุทกภัยสงครามโรคกับเขมรด้วยเถิดให้ประเทศไทยจงชนะประเทศเขมรทุกประการเจ้าค่ะ บุคคลใดคิดร้ายต่อไทย บุคคลนั้นจงพ่ายแพ้ด้วยฤทธิ์แห่งบุญอานุภาพแห่งบุญขององค์พระศรีอริยเมตไตร องค์พระแก้วมรกตแห่งสยามเมืองไทย องค์หลวงพ่อทวดเหยี่ยมน้ำทะเลจืด สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี และเจจิมากมายในสยามเมืองไทยทุกทิศทุกพระองค์ทุกทาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรวมพลังกันมาเปิดทิศเปิดทางคุ้มครองลูกหลานทุกคน ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้เจริญรุ่งเรือง ให้ทำมาค้าขึ้นเงินทองข้าวของไหลมาเทมาไม่ให้ขาดสาย ด้วยนะชาลิติด้วยเถิดเจ้าค่ะ สาธุ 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 ขอให้ข้าพเจ้า นายพิมรพัฒน์ นวบุตร พร้อมด้วยครอบครัวของข้าพเจ้า นายจิตติวัฒน์ ปวันเต นางปิ่นเพชร ศิริอินทร์ นางปิยมาศ นางสาวปิยมาศ บุญจันทร์ นางสาวรุ่งนภา นวบุตร แล้วก็กัลยาณมิตรสายบุญทุกท่านที่ได้เอ่ยชื่อก็ดี เอ่ยนามก็ดี ทุกครอบครัวก็ดี ให้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอให้เอาจิตนะคะ ระลึกนึกถึงพระศรีอริยเมตไตรที่น้องนายได้ทำการอธิษฐานจิตเจาะจงค่ะ อานิสงส์ผลบุญก็จะเข้ากระแสจิตของท่านโดยตรงนะคะ ท่านก็จะมีความสุขความเจริญค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ บุญเปิดดวงเปิดเงินงานเปิดทุกๆด้านนะคะ เปิดโรคทุกประการ สาธุ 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 อนุโมทามิ